เติมเกม Path of Exile 2 เติมไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop เติมไลน์มีทีมงานคอยดูแลจะปัญหาหรือโปรไหนก็ไม่ต้องกังวล มีเกมชั้นนำมากมาย เติมเว็บรับส่วนลดพร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน พร้อมให้บริการแล้วตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนต้อง Richman Shop เท่านั้น ก่อนอื่นต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Path of Exile 2 ครับ อยู่กับผม ZixmaOne นั่นเองครับ ในคลิปนี้ครับ จะเป็น Build Starter ในส่วนของ Archer Class Pathfinder นั่นเองครับ จะเป็นเกี่ยวกับ Build พิษนะครับ ซึ่งในเนื้อหาของ Build Starter ครับ จะเป็น Build สำหรับการใช้วิ่ง Act จนจบนั่นเองครับ แล้วก็มาสู่ Map End Game ซึ่งหลังจาก End Game อ่ะเพื่อนๆก็เอาไปสานต่อกันเอาเองนะครับ ว่าจะย้ายคลาสไปเป็น Dead Eye หรือเปล่า หรือว่าจะทำในส่วนของ Pathfinder ให้เก่งขึ้นและเป็น Build End Game ได้นั่นเองครับ Sigma ก็จะมาไกด์แค่ในส่วนของวิ่ง Act นะครับจนจบนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางหรือ mechanic ของ Build ดีกว่าครับ สกิลหลักที่ใช้เคลียร์มอนนะครับในการลง map นะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับ ตัว Poison Burst Arrow นะครับก็จะยิงแบบนี้นะครับ ก็หลังจากที่เราจบ Act แล้วนะครับ เราก็จะสามารถใส่ Nova ได้แล้วนะครับ Nova ก็จะเป็น Gem Sub Level 4 นะใส่แล้วก็จะยิงแบบเป็นกลมๆอย่างเงี้ยเคลียร์ง่ายๆเลยรอบตัวเรานะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการเคลียร์บอสนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการใช้สกิล Toxic Glow ตัวนี้นะครับ Toxic Glow เนี่ยจะเป็นการยิงคล้ายๆแบบเป็นตุ่มพิษลงไปอย่างนี้นะครับ แต่มันจะยังไม่ระเบิดทันที เราจะต้องแบบไปจุดระเบิดพิษด้วยนะครับ ด้วยการใช้อีกสกิลหนึ่งนะครับ ก็คือสกิล Gas Arrow ตัวนี้นะครับ Gas Arrow คือการยิงในส่วนของควันพิษลงไปแบบนี้นะครับ เพื่อจุดระเบิดหรือว่าในส่วนของ Gas Arrow เขามี damage อยู่แล้วนะ ยิงไปมี damage ปะทะนิดหน่อย แล้วก็ลมควันอย่างเงี้ยครับ เพื่อที่จะ boost ในส่วนของ damage over time ในส่วนของพิษนะครับ เป็น stack พิษที่เราอัพมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น stack 1 2 3 4 5 แล้วแต่ที่เราจะอัพ passive skill tree เลยครับ เอาเป็นว่าในการ boost damage จากบอสครับ เราใช้แค่ 2 สกิลนะครับ ก็คือสกิล Toxic Glow ยิงขึ้นไปนะครับ แล้วก็แก๊สลงมาแบบนี้นะครับ เพื่อให้เห็ดระเบิดนะครับ นอกจากบอสจะโดนในส่วนของแก๊ส stack พิษแล้วก็ยังโดนในส่วนของ damage ของเห็ดเหมือนกันนะครับเรียกว่าเห็ดแล้วกันนะครับแต่กี้เรียกว่าตุ่มอยู่เลยนะฮะก็จะมีประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวที่เป็นออร่านะครับซิกมาก็จะใช้อยู่ 2 ตัวนะครับ ตัวสกิลออร่าก็จะเป็นในส่วนของ Wind Dance นะครับตัวแรกนะฮะตัวนี้แล้วอีกสกิลหนึ่งนะครับก็จะเป็น Plague Bearer ตัวนี้นะครับเกี่ยวกับพิษนะฮะสำหรับบิวพิษที่เป็น Poison Arrow ของเรานะครับหรือว่าหลาย ๆ อย่างที่เป็น damage เกี่ยวกับพิษนะครับ damage จาก Overtime เนี่ยครับจะมีในส่วนของการปะทะเป็น damage แรกนะครับ สามารถทำเป็น critical ได้นะครับปะทะ damage แรก Overtime ก็จะแรงไปตาม damage ที่ปะทะในการยิงครั้งแรกนั่นเองครับ หรือว่าจะ boost จาก damage Chaos ก็ได้ในส่วนของ damage พิษที่เป็น Overtime นะครับ แต่หลัก ๆ เลยตัวละครในบิววันนี้นะครับที่เราจะ boost ก็คือเราจะ boost จาก damage ปะทะนั่นเองครับปะทะปุ๊บพิษแรงอะไรประมาณนี้ ยิ่ง damage ต้นเราแรงพิษที่เป็น Overtime เราก็จะแรงนั่นเองครับ เดี๋ยวซิกมาจะลง map ให้ดู map หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปพูดคุยเกี่ยวกับตัว Passive Skill Tree วิธีการเล่นแล้วก็ skill กันดีกว่าครับ ระหว่างลงซิกมาก็จะไม่พูดนะ เดี๋ยวไปรับชมกันดีกว่านะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ map แรก ๆ หลังเราจบ End Game มานะครับ เพราะว่าตัวละครเพิ่งจบ End Game มาเลยนะครับ ในเลเวลที่ 65 ก็จะเป็น map อ่อนๆไปเลยนะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้เห็นวิธีการเล่นของบิวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลง map กัน
Suffer. Quick and lethal. Not yet. Prepare yourself.
You will never leave this place. Right of the fourth moon. No escape. Insolence. Wilt and rot. My love, I call to you.
Out of mana.
Right of the fourth moon.
สำหรับการเล่น Pathfinder พิษนะครับซิกมาก็ได้ทำในส่วนของลิงก์ไว้แล้วนะครับ ลิงก์จะอยู่ใต้ description เลย และนี่ก็คือโฉมหน้าลิงก์ที่ซิกมาจะปักไว้ใต้ description นะครับ ในส่วนของอุปกรณ์เนี่ยซิกมาจะไม่ได้พูดอะไรเยอะ เพราะมันเป็นอุปกรณ์ที่เก็บมาจากการวิ่ง Act ซึ่งบางชิ้นซิกมาก็ไม่ได้ไปทำเพิ่มอะไรนะครับ damage ก็จะเห็นว่ามันเบา เพราะว่าซิกมาก็รีบวิ่งจบ Act นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาสักหน่อยเพื่อนๆก็หาซื้อของ แล้วก็ทำให้มันแรงกว่าซิกมาย่อมสบายครับ เพราะว่าตัวละครตัวที่เห็นเมื่อสักครู่ก็ gen มาจาก Solo Self Found นั่นเองครับซื้อของอะไรไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นของที่เห็นนะมันก็จะทำยากๆหน่อยนะครับ ของมันก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ดูเป็นแนวทางเฉยๆ แต่ไม่ต้องทำตามก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นของที่เก็บอันไหนดีสุดก็ใส่อันนั้นนะครับ แต่เราจะพูดหลักๆ เราจะพูดในส่วนของ skill แล้วก็ Passive Tree นั่นเองครับ หลักๆเลยนะครับ จะมีอยู่2 step นะครับ step แรกซิกมาก็จะใส่ให้เห็นกันสดๆเลยนะครับ เพราะว่าในการเล่น step แรกที่เริ่มต้นที่ริมตลิ่งนะครับซิกมาก็ยังไม่ได้แนะนำให้เล่นในส่วนของ Toxic Glow หรือว่าในส่วนของ Poison Arrow นั่นเองครับ เพราะว่ามันเล่นยากนะครับ ลองเล่นดูแล้วอย่างอื่นมันแรงกว่าเยอะครับ มาดู step แรกหลังจากริมตลิ่งดีกว่าครับ ริมตลิ่งเนี่ยนะครับเราจะเล่นคล้ายๆ Dead Eye เลยครับ ในส่วนของ skill ที่เป็น skill ธนูก็คือ Lightning Arrow นะครับ แล้วก็อีก skill หนึ่งนะครับก็จะเป็นตัว Lightning Rod นั่นเองครับนี่อย่างนี้เลย พอเลเวล1อ่ะเลือก Lightning Arrow ก่อนแล้วค่อยตกในส่วนของ gem ก็มาเลือกในส่วนของ Lightning Rod ก็ได้แบบนี้นะครับ และในส่วนของ gem sup ก็แนะนำในส่วนของการ boost damage ครับ เพื่อนๆสามารถ boost ในเรื่องของ damage หรือความเร็วก็ได้ แต่ถ้าจะให้แนะนำนะครับซิกมาจะใส่ Rapid Attack เพราะซิกมาชอบการยิงเร็วๆนะครับ มันจะมีอยู่ 2 สล็อตใช่ไหม แล้วซิกมาก็จะใส่อีก gem หนึ่งก็จะเป็นตัวของ Elemental Armament นั่นเองครับ ตัวนี้ก็จะ boost ในส่วนของ Elemental 20%นะครับ หรือว่าเพื่อนๆอยากใส่ตัวอื่นก็ได้นะครับ แต่ว่าเน้นในส่วนของ damage และความเร็วสำหรับซิกมานะครับแบบนี้ และในส่วนของ Lightning Rod นะครับ Sigma ก็จะใส่ในส่วนของตัวที่เป็น Multi Shot นะครับ เพื่อที่จะยิงดอกเดียวแล้ว Lightning Rod ไปตกที่ตัว Area นั้นน่ะ3ลูกเลย โดยที่เราไม่ต้องยิงซ้ำๆเลยนะครับ แค่ยิงดอกเดียวก็ 3 ลูกแล้วนะครับ แล้วก็ boost damage จากตัว Elemental Armament หรือว่าตัว Concentrate Area นะครับ หรือว่าเป็นตัว Lightning Attunement ก็ได้ อันนี้เพื่อนๆก็ลองดูว่าในตัวเพื่อนๆนะมีในส่วนของไอเทมมันเป็นยังไงแล้วใส่ตัวไหนมันแรงกว่านะครับอย่างซิกมาก็ใส่ Lightning Attunement ตัวนี้นะครับ ก็จะเพิ่ม damage ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ออร่าแรกที่เราจะเล่นในส่วนของช่วงแรกๆ ก็คือตัวนี้เลยครับ นั่นก็คือ Herald Thunder นั่นเองนะครับซิกมาจะเลือกใส่ในส่วนของการ boost damage นะครับ ก็คือตัวนี้ซิกมาก็จะใส่ตัว Concentrate นะครับ แล้วก็ตัว ในส่วนของ Lightning นั่นเองครับ ก็เป็น Lightning Attunement ตัวนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปแค่นี้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการวิ่ง Act ช่วงแรก ๆ ก่อนที่จะย้ายไปในส่วนของธนูพิษนั่นเองครับพอ step ที่ 2 ก็เป็น step สุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะย้ายตอนไหน เดี๋ยวค่อยไปดูที่ Passive Skill Tree นะ เดี๋ยวมาดู step ที่ 2 ของ skill ก่อนนะครับ เมื่อเราย้ายทั้งหมดมาแล้วครับ skill หลักก็เป็นที่เห็นในคลิปที่ลง map ให้เห็นเลยก็ Poison Burst Arrow ตรงเนี้ยนะครับซิกมาก็เลือกที่ใส่ Nova อันนี้แล้วแต่ความถนัดเพื่อนๆนะเดี๋ยวเพื่อนๆจะใส่ในส่วนของ Multi Shot ก็ได้นะครับ หรือว่าจะไม่ใส่อะไรแบบนี้แล้วจะไป boost damage อย่างเดียวก็ได้ แค่ยิงดอกเดียวให้มันทะลุ เพราะว่าเดี๋ยวซิกมามีอัพ Pierce อยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Bursting Perk ตัวนี้นะครับใส่เข้าไปแล้วก็ตัว Deadly Poison นะครับ แล้วก็เนี่ยตัวเนี้ยตัว Pierce นะครับ Pierce 3เนี่ยอันเนี้ยมันเจาะทะลุแน่นอนนะครับ ก็อาจจะไม่ต้องใส่อะไรที่มันยิงกระจายก็ได้แล้วไป boost damage แทน อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยแต่ recommend Sigma ทำแบบนี้ครับ มันเล่นง่ายดี ที่เหลือก็ boost damage จาก item และ skill ตัวสำคัญที่ใช้ยิงบอสครับ หรือว่าถ้าเรารู้สึกว่าเคลียร์กองมอนไม่ไหวก็ให้โปรย Toxic Glow ลงไปนะครับ ใส่ไปกับ Concentrate นะครับ แล้วก็ Long Force นะครับ แล้วก็ใส่ตัว Deadly Poison นะครับ Concentrate สำคัญมากครับ เวลาเรายิงตัว Toxic Glow นะครับ ถ้าเราไม่ใส่ Concentrate เนี่ย ตัวเห็ดหรือตัวตุ่มๆมันจะกระจายกระจาย เราใส่ตัว Concentrate ให้มันดูระยะแคบลงเพื่อ boost damage ในกองกองนั้นง่ายๆ นั่นเองครับ แต่ว่าการจะเล่นอันเนี้ยนะครับต้องมีตัว Gas Arrow ด้วยนะครับ เพื่อทำให้ตัวเห็ดเนี่ยมันแตกไวๆ แล้วก็ gem sup อีก 2 ตัวที่ Sigma บอกเลยครับ และในส่วนถัดมา Gas Arrow นะครับ เราจะใส่ในตัว Persistence Ground นะครับ ตัวนี้ก็ในส่วนของ gem level 1 level 2มันอยู่ที่ Act นะครับเรา drop gem sup อะไรมา อันนี้ก็ค่อยๆ เปลี่ยนค่อยๆ อัพแล้วกัน หลักๆ เลยก็คือทำให้ตัวแก๊สอยู่นานนั่นเองนะครับ Deadly Poison นะครับ เป็นการ boost ในส่วนของ Damage Over Time ของตัวพิษนั่นเองครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวกระจายแก๊สกระจาย area นั่นเองครับ ในส่วนของออร่าแรกที่เราจะเล่นหลังจากเราเข้าบิวนะครับ อาจจะต้องเป็น Wind Dancer ก่อนครับ เพื่อที่จะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันหรือว่าป้องกันไม่ให้เราตายบ่อยนะครับ จาก Wind Dancer ก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้เพื่อนๆมีสปิริตเหลืออยาก mix อะไรแล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ แต่ว่าเอาตัว Wind Dancer มาก่อนนะฮะ หลังจากนั้นครับพอเล่นไปสักพักเรามีตัวสปิริตพอ เราจะเล่นในส่วนของ Perks Barrier ตัวนี้นะครับในส่วนของ gem ซิกมาก็ไม่ได้ mix อะไรมาก อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าอยากทำให้ตัว Perks Barrier มีอะไรนะครับ ก็อาจจะแบบ boost ในส่วนของ damage ระหว่างเราเก็บพิษแล้วเรากดออกมาเป็น damage กระจายก็ได้นะครับ ก็ boost ด้วยตัว Concentrate หรืออะไรก็ได้นะครับ ที่เป็น damage ลองดูนะครับตัวนี้สำหรับ Sniper Mark นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆว่าเพื่อนๆอยากเล่น Frenzy Charge หรือเปล่านะครับสำหรับ Sigma เนี่ยนะครับ Sigma ก็เอามาทดลองเฉยๆ อยากเก็บ Frenzy Charge ไวๆ Sniper Mark ช่วยได้ครับ แล้วก็ boost damage เกี่ยวกับ Critical ด้วยนะ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ Passive Skill Tree นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น step ที่2 step จบ นั่นเองตอนที่เราเล่นตัว Poison Arrow แล้วนะครับ แต่ว่าทีเนี้ยก็จะมี step หนึ่งที่เราจะต้องในส่วนของการเล่นในตัว Lightning Arrow ก่อนนะครับ ก็จะเป็นการอัพใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยว Sigma ก็จะทำการ reset ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เป็น step ที่ 1 แล้วกัน นะครับแล้วนี่ซิกมาได้ reset แล้ว step ที่ 1 เดี๋ยวซิกมาจะพาอัพเลยละกันเป็น Lightning Arrow นะ Lightning Arrow จากจุดเริ่มต้นนะครับ อัพมาประมาณนี้นะครับ เพื่อทำ damage ก่อน นะครับอัพแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ stat เพื่อนๆนะว่า drop ของอะไรมาอยากใส่ของอะไรเริ่มต้น แต่ว่าแนะนำก็จะเป็น DEX นะครับไปเรื่อยๆนะฮะ นี่นะครับ วิ่งมาเส้นนี้เลยนะครับ อย่างนี้แล้วก็อัพในส่วนของตรงนี้นะครับ เป็นเรื่องของความแม่นยำแล้วก็ Attack Speed เน้นตรงที่ Attack Speed นั่นเองครับ หลังจากนั้นวิ่งมาเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของตัวที่เป็น Jewel นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับว่า drop ได้หรือเปล่า นะครับ ตรงนี้อย่าลืมนะครับว่าตัวละคร Sigma มาจาก Solo Self Found นะครับ มันค่อนข้าง control ของไม่ค่อยได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆเพื่อนๆสามารถหา Jewel ที่ดีกว่าด้วยการใช้การซื้อขายใน NPC ก็ได้ นะครับ ระหว่างที่เราเล่น Lightning Arrow นะครับ เราอัพขึ้นมายาวๆเลยนะครับ ถ้าเป็นไปได้แล้วมาถึงนะครับ อัพแบบนี้ก่อนนะครับ เหตุที่มันจะเป็นไปได้เพราะว่าเราจะเปลี่ยนคลาสแรกนะครับ คลาสแรกที่เราจะอัพนะครับ เราจะอัพแบบนี้ วันนี้ออกก่อนนะครับ เราจะอัพแบบนี้ เราจะได้6 point ฟรีนะครับ มันจะทำให้เรามาถึงตรงนี้ พอมาถึงตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็อาจจะเปลี่ยนเป็นในส่วนของพิษได้ แต่ว่าถ้า recommend นิดนึง ถ้าทนได้นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นคลาส2ดีกว่านะครับ เปลี่ยนเป็นคลาส2อ่ะ เราจะเริ่มอัพพิษแบบนี้ได้แล้ว แล้วเราก็จะ เข้าในส่วนของ build ที่เป็น build ตัว Poison เลยนะครับ ถ้าเราจะอัพต่อจากตรงนี้นะครับ แนะนำว่าอัพจุดนี้ที่เป็นพิษแรกก่อน นะครับ นี่จุดแบบนี้นะครับ เพื่อ boost ในส่วนของ damage ของพิษ แล้วก็การ stack พิษ แล้วก็การทำให้พิษนานขึ้น นะครับ หลังจากเปลี่ยนคลาส2นะ ทีเนี้ยเดี๋ยวพอเราใส่ gem sup ที่มันเป็นเกี่ยวกับ gem sup test ตัวนี้นะครับ มันจะเจาะทะลุได้แล้ว โดยที่เราไม่ต้องอัพตรงนี้ เราก็จะแก้ตรงนี้ออกนั่นเองครับ แต่ปัญหาก็คือตอนที่เราจะย้ายบิวเราอาจจะต้องแบบสะสมเงินหน่อย แล้วก็ reset ตัว skill อะไรพวกนี้หน่อยนะครับ เพื่อไปสู่ตัว step ที่ 2 นั่นเองครับ ก็พอถึงจุดนี้ก็เริ่มคิดที่จะย้ายได้แล้วนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ก็อัพในส่วนของการใกล้เคียง step ที่ 2 ไปก่อน อย่าเพิ่งแกะ node นี้ออกจนกว่าจะได้ support skill ที่เป็น skill pierce ละกัน มันจะดูเล่นง่ายนะครับอ่ะพอ step ที่ 2 มันจะกลายเป็นแบบนี้ เห็นไหมว่าซิกมาแก้ตรงนี้ออกทั้งแผงเลยนะครับ แล้วก็แบบทำ critical เริ่มทำ critical แล้วนะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นบนนะครับ แก้ตรงนี้ออกไม่พอนะครับ เราจะแก้ในส่วนของ Ascendancy ด้วย แล้วก็อัพมาด้านซ้ายตรงนี้นะครับ เพื่อ boost damage 2 เท่าของตัว Overtime Poison นั่นเองครับ นี่แล้วก็อัพขึ้นไปด้านบนแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็สามารถเห็นต่างได้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ย guideline เป็นแนวทางในการอัพเฉยๆนะครับ ก็ที่บอกว่าแก้ตรงนี้ออกต่อเมื่ออะไร แก้ตรงนี้ออกต่อเมื่อเราได้ gem sup ในส่วนของ step ที่ 2 ที่เป็นตัว นี่ครับเนี่ยตัว PS3 เนี่ยมันจะแบบเจาะทะลุ 100% นั่นเองครับ ถ้าเป็น gem PS ที่มันเป็น 1 2 อย่างเงี้ยครับ มันจะไม่ 100% นะครับ จังหวะที่เรายิงออกไป แบบนี้มันจะทำให้เราเล่นง่ายครับ จากโนวาอาจจะเป็น multi ก็ได้นะครับ แต่โนวาเนี่ยมันจะเป็น gem sup 4ด้วยนะกว่าจะได้นะครับ ก็จะเป็น multi ก่อนนะครับ multi-shot ก่อน ก็จะประมาณนี้ครับ บางอย่างอาจจะอธิบายไม่ครอบคลุมนะครับ ก็สามารถพิมพ์แสดงความคิดเห็นเพื่อถามแล้วซิกมาจะเข้าไปตอบนะครับ อันนี้เป็นเพียง build starter นะครับ จะเอาไปสานต่อที่เป็น Dead Eye หรือว่าจะเอาไปทำเป็น End Game build เนี้ยมันเล่นง่ายนะฮะ เวลา End Game นะครับ มันสามารถ boost ได้อีกเยอะมากมายเลยนะครับ อย่าลืมว่ามันยังมีในส่วนของ damage ปาขวดด้วยที่สามารถ boost damage จากบอสได้เยอะมากๆนะครับ เอาเป็นว่าทิ้งไว้แค่นี้แล้วกันครับ เดี๋ยวลิงก์จะอยู่ใต้ description นะครับ step ที่ 1 step ที่ 2 แล้วก็มาดูตรงนี้ Passive Skill Tree step 1 step 2วันนี้คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บิวน่าจะเป็นบิวอะไร กดติดตามช่องไว้นะครับ สวัสดีครับ